จีนฮิตดื่มลาเต้ต้นหอมค่ะ เทรนด์กาแฟใหม่ของจีนเพื่อสุขภาพ ทำโซเชียลเสียงแตกเลยค่ะ ขึ้นชื่อว่าผักนะคะ ใครๆก็รู้ว่ามีประโยชน์ค่ะ ประเทศไทยเราเนี่ยปลูกผักพื้นบ้านเยอะแยะเต็มไปหมดค่ะ สรรพคุณทางยานี่เพียบเลย เหมือนเคยทำคอนเทนต์ไปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าชาวญี่ปุ่นเนี่ยเป็นชาติที่ขึ้นชื่อเลย เรื่องของการรักสุขภาพ สุขภาพดีเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะคะ ชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาชื่นชอบผักชีของไทยมากๆนะ ถึงขนาดจัดเทศกาลผักชีขึ้นมา แล้วก็มีสารพัดเมนูผักชีค่ะ ทั้งคาวทั้งหวานเลย ทั้งเบอร์เกอร์ผักชี บิงซูผักชีนะ ไปจนถึงน้ำผักชีค่ะ คลั่งเอามากๆเลย ถึงขนาดที่ใครไม่กินนี่เอาค่ะ ตกเทรนด์ไปเลย แต่ว่ามาทางด้านประเทศจีนคุณผู้ชมก็มีผักชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ เป็นผักพื้นบ้านไทยๆที่เราคุ้นเคยกันนี่แหละ ต้นหอมค่ะ แล้วไม่ได้โรยนิดๆนะคุณผู้ชม มันคือการโรยแบบจริงจังหั่นซอยเป็นแว่นๆๆๆเล็กๆนะคะ แล้วใส่ลงไปในแก้วพูนๆนี่อย่างในคลิปนี้นะคะ ซึ่งเอามาทำเป็นลาเต้ค่ะ ชื่อก็บอกนะว่าลาเต้มันคือกาแฟนมนะคะ คนไทยเนี่ยไม่เคยได้ดื่มละค่ะอันนี้นะคะ เพราะยังไม่เคยเห็นที่ประเทศไทยนะคะ แต่ว่าคลิปนี้นะมันกลายไปเป็นไวรัลในจีนไปแล้วนะคะ ตอนนี้โซเชียลจีนค่ะเขามีการแชร์เมนูขายดีเมนูนี้ด้วยนะคะ ที่เพจเกลียดค่ะได้โพสต์เรื่องราวดังกล่าวนะคะ โดยระบุว่าสาวกกาแฟว่าไง ส้มมะพร้าวยูสุต้องหลบไปก่อน ต้องมาเจอกับต้นหอมค่ะ มันคือลาเต้ต้นหอม คือเมนูกาแฟที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศจีนเมื่อเดือนที่ผ่านมา แล้วชาวเน็ตบางคนเนี่ยกล่าวว่า นี่คือหนึ่งในเมนูกาแฟที่ดูไม่เข้ากันอย่างที่สุด แต่ก็ดันขายดีสุดๆ เพราะใครๆก็อยากจะลอง แล้วต้นหอมเนี่ยไม่ใช่ใส่แค่ขำๆค่ะ เพราะว่าใส่กันจริงจังอัดแน่นเลย ไอ้ส่วนที่มานะคะยังไม่มีใครทราบแน่ชัดค่ะ เพราะว่าจู่ๆมันก็ไปฮิตในโซเชียลของจีนเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วค่ะ มาดูคอมเมนต์กันดีกว่าว่าคนไทยเนี่ยเขาว่ายังไงมั่งเมื่อมีเครื่องดื่มชนิดนี้เกิดขึ้นบนโลกนะคะ คอมเมนต์แรกค่ะบอกว่าหั่นผักชี พริกชี้ฟ้า หัวหอมซอย ข้าวคั่วบด บีบมะนาวลงไปหน่อย อร่อยแน่นอน พอคนอื่นมาเห็นคอมเมนต์กันมั่งนะคะ เขาก็บอกว่าโอ้โหย่างหมึกรอเลย แต่คุณผู้ชมถ้าจะหั่นผักชีพริกชี้ฟ้าหัวหอมซอยข้าวคั่วบดนี่นะคะ เปิดร้านอาหารเถอะ ไม่ใช่ร้านกาแฟแล้วน่าจะเป็นร้านลาบนะ เอาคอมเมนต์สองค่ะบอกว่าสาเหตุเนี่ยที่มันฮิตเนี่ยมันน่าจะเกิดมาจากการวิจัยจากญี่ปุ่น ว่าการกินต้นหอม สี่ ต้นทุกวันติดต่อกัน หก เดือน จะทำให้หน้าอ่อนเยาว์ขึ้น อ่า เป็นไปได้ไหมข้อมูลจากอาจารย์ฟูจิ อันนี้ข้อมูลจากญี่ปุ่นเนาะ แต่ว่าเขาไปฮิตที่จีนนะคะ อันนี้มาแนววิชาการไปเลยนะคะ ส่วนคอมเมนต์สามค่ะ ขอลาเลยบอกว่าไม่ไหวละ แค่คิดก็ขนลุกแล้ว คอมเมนต์สี่นะ บอกว่าโลกสมัยนี้มันแปลกขึ้นทุกวันนะ เออ ก็ว่าญี่ปุ่นแปลกแล้วนะ กินผักชี อันนี้นะ กินต้นหอมนะ เขาบอกว่าแต่ก็น่าจะหอมดีนะ ใส่ขนมครกมันยังหอมเลย เออ ทำไมจะใส่กาแฟไม่ได้ล่ะ น่าจะคล้ายๆกันแหละ อ้าว คอมเมนต์ที่ห้านะคะ บอกว่าเมนูนี้เนี่ย มันเริ่มต้นมาจากมีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ย มันอยากจะลอง อยากจะทดลองอะไรแปลกๆใหม่ๆไง แล้วก็เชื่อว่าไอ้กลุ่มที่ชอบลองเนี่ยแหละ ก็ลองไม่น่าจะเกินสองครั้งหรอก มันเป็นธรรมดานะของผู้ประกอบการเนี่ย พอคิดค้นแล้วประชาสัมพันธ์ไปแล้ว กลุ่มผู้บริโภคเนี่ยมีคนที่มีความคิดว่าต้องลอง มันก็เลยมีการลองกันเกิดขึ้นก็เท่านั้นแหละ เออ ไม่รู้นะ อันนี้เขาก็เดาๆเอาอะนะ คอมเมนต์ที่หกนะคะ เข้ามาแนะนำบอกว่าถ้าทำแข่งเนี่ย อย่าหั่น เออ หั่นซอยแบบนี้มันไม่ถูกนะ มันต้องเอาไปปั่น อ่า ปั่นทีนี้กลิ่นมันก็น่าจะแรงสิ อ่า เขาบอกว่าปั่นใส่แบบภูเขาไฟอ่ะ ใช้หลอดดูดของลอดช่อง <laughs> คือหลอดใหญ่ๆเนาะ แล้วก็ซีดทีนึงถึงสมองไปเลย ใครจะเอาไปทำก็ลองดูนะจ๊ะ ไม่น่าลองอะค่ะ <laughs> ถ้าเกิดมันถึงสมองก็ไม่น่าลองนะ อ่า คอมเมนต์นี้เขาก็เลยเหมือนกับมาแนะนำวิธีอะว่า เออ ไอแบบนี้มันน่าจะอร่อยกว่า ใครจะลองลองแล้วเนี่ยก็เอามาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ